เดี๋ยวผมมาอีกคัน ของผมมันแม็ปมาแล้วไง
ครับผม ได้พี่ ก็เอามาใส่ได้ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมก็อีกหนึ่งคันครับผมเป็นรถตู้นะฮะ อันนี้ก็เข้ามาใช้บริการ ลูกค้าคันนี้ก็ สดๆเลยครับเพิ่งเปิดดูคลิป หา กล่องใส่นะครับ รถตู้ก็ ถ้าไม่มีมุมติดนะครับ เดี๋ยวลูกค้าสั่งซื้อไปแล้วไปติดตั้งเองหามุมไม่ได้ก็ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางติดตรงนี้ก็ได้นะครับ เก็บสายนี่นะสายมานี่เลยใต้นี้ไม่ยากครับผม อันนี้ก็ปลั๊กเสียบ นี่ก็หา cable tie รัดได้ครับเก็บสายสายยาวเกินไปก็หา cable tie รัดได้ แล้วขึ้นมาตรงนี้ หรือลูกค้าท่านใดที่จะไปติดมุมอื่นก็ ได้ครับผม อันนี้ก็ปรับ เป็น F ให้ลูกค้าไว้ อันนี้จะเป็นรุ่นปุ่มกดนะครับรุ่นปุ่มกด อยู่ที่ระดับ7นี่ครับผม เนี่ยคันเร่งไวๆครับผม ติดเท้าขึ้นขับสบายขึ้นครับผม นุ่ม smooth ครับ ไฟ engine ไม่มีโชว์ครับผม เนี่ยไฟ engine ไม่มีโชว์นะครับ ก็สามารถเอาสั่งซื้อไปติดตั้งเองได้ครับ วิธีการติดตั้งง่ายมากครับผม อันนี้ผมจะ test ให้ดูนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดลูกค้าได้กล่องใหม่ไปนะฮะสมมติว่าลูกค้าได้กล่องใหม่ไป สักครู่นะครับ อันนี้วิธีการ reset ใหม่ สมมติว่าลูกค้าได้กล่องใหม่ไปนะครับจะขึ้นเป็นตัว C แบบนี้ ตัว C กับพี่แบบนี้นะครับ ลูกค้าก็เปิดซื้อกุญแจ on แล้วก็ขึ้นเป็นตัว C แล้วก็ เหยียบคันเร่งให้สุด กล่องจะขึ้นเป็นเลข5แล้วขึ้นมาที่ตัว A นี่ครับผม ก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ปรับใช้งานกล่องได้เลยครับ พี่ โอเคครับผม อันนี้จะขึ้นเป็นโหมด AI นะครับโหมด AI โหมดแรก โหมด F เราก็มาใส่ระดับ ความไวเราที่เราต้องการอันนี้ลูกค้าปรับไปที่7ก็ใส่เลข7เข้าไปเนี่ยฮะ เรียบร้อยครับผมก็ save ไว้แล้วกล่องมา save ให้ auto นะครับเนี่ย ก็จะมีโหมดปิดควันให้ครับผมโหมด S โหมดเดินหอบมีให้ครับผม โหมด U เอาไว้ล็อกเดินทางไกลได้ครับ โหมด L ล็อกขาเรียกกันขโมยครับผม แล้วก็โหมด Eco ประหยัดน้ำมัน อันนี้จะเป็น AI นะครับปรับไม่ได้ นะ O กันลื่นก็เป็นระบบ AI ปรับไม่ได้นะครับ นะแล้วก็วนมาที่โหมด AI ต่อ ถ้าลูกค้าไม่ขับโหมด F ก็มาใช้ AI ก็ได้หรือถ้า AI แล้ว เราไม่พอเราสามารถใช้ manual ก็คือเปลี่ยนโหมด เป็น F แล้วก็มาใส่เบอร์ดูนะครับเบอร์นี้ขึ้นอยู่กับ เราเลยนะครับว่าเราต้องการ เลขอะไร ยิ่งเลขเยอะ ความไวคันเร่งก็จะยิ่งเยอะครับผม เนี่ยถ้าไวเกินไปเราก็ลดได้ครับปุ่มเดียววนโหมดเลยครับเนี่ย วนเลย แต่เขาจะเด้งมาที่ F เป็นการ save ให้เรา auto ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยสนใจก็สั่งซื้อไปติดตั้งเองได้ครับผมฝากด้วยนะครับผมเป็นคอมมูเตอร์ หน้าสั้นครับผมตัวนี้ อยู่ตรงรุ่นครับปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องกัดต่อ ปลั๊กจะอยู่ตรงนี้นะครับคอมมูเตอร์ เนี่ย โอเคครับ